เคยเจอไหมครับ ใจสั่นขึ้นมาวิววิวเหมือนจะเป็นลมนะหรือว่ามีคลื่นไส้อาเจียน รู้สึกจะวูบวูบรู้สึกแบบจะตายแล้วหรือเปล่าเนี่ย คนที่มีปัญหาเรื่องของทางจิตทางสมองทางระบบประสาทนี่เยอะขึ้น ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า วิตกกังวล หรือว่าเป็นเรื่องของ panic ลองมาเล่ามาคุยกันเรื่องนี้ว่าเออเนี่ยใครมีอาการแบบนี้แล้วเราทำยังไงกันดี วิตกกังวลเฉยๆนะครับกับเรื่องของการ panic เนี่ยเอ้ยมันต่างกันยังไง คือถ้าวิตกกังวลเฉยๆเนี่ยมันจะไม่มีอาการอะไรที่แสดงมาแบบเฉียบพลันให้เราต้องตกอกตกใจ มันก็มีความแค่ครุ่นคิดมีความเครียดอยู่ในเรื่องราวที่กังวลต่างๆนั้นๆแต่พอเป็นเรื่องของ panic เนี่ยมันจะมีอาการทางกายเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะนะครับเวียนหัวจะเป็นลมนะรู้สึกจะวูบไปเลยนะครับหรือว่าใจสั่นนะคลื่นไส้อาเจียนพวกนี้อันนี้เป็นข้อแตกต่าง พอมันเกิดเหตุการณ์ของไอ้ตัว panic เนี่ยมันจะทำให้การใช้ชีวิตเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปละบางคนเนี่ยไม่กล้าที่จะไปอยู่ในที่คนเยอะๆบางคนก็ไม่ไม่กล้าไปอยู่ในที่แคบเข้าไปอยู่ในลิฟต์เข้าไปในอุโมงค์อะไรแคบๆเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกใจมันจะวิวๆอะไรขึ้นมาอย่างนี้อีกทุกทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้ถ้าเป็นเยอะมีอาการรุนแรงเนี่ยสามารถพบแพทย์ได้นะครับแล้วแพทย์ก็จะทำการตรวจวินิจฉัยก่อนว่าเอ้ยมันไม่ใช่โรคทางกายนะแล้วก็ดูว่าเอ้ยจากอาการที่เป็นเนี่ยมันเป็นชนิดไหนนะครับการรักษาก็จะต่างกันนิดหน่อย ถ้าเราดูแลสุขภาพจิตของตัวเองได้ดีนะครับระวังเรื่องของความเครียดความวิตกกังวล ถ้ามีเรื่องไม่สบายใจเนี่ยควรจะมีคนเป็นที่ปรึกษาเป็นที่ระบายไปนั่งคุยกันนะฮะอย่าเก็บเอาไว้คนเดียว คนที่มีความเครียดสะสมนานๆนะฮะมันก็อาจจะไปทางด้าน panic ก็ได้ หรือว่าบางคนก็ไปเป็นถึงเรื่องของซึมเศร้า depression ก็ได้งั้นเรื่องความเครียดมันก็สำคัญนะครับแล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ แต่ว่ามันไปลิงก์ถึงระบบอื่นๆในร่างกายนะทำให้มีแผลในกระเพาะอาหารทำให้กรดออกมาในกระเพาะมากขึ้นฮอร์โมนเสียสมดุลนะครับพอฮอร์โมนเสียสมดุลเนี่ยก็อาจจะรู้สึกอ่อนเพลียไม่สดชื่นนอนไม่หลับนี้เป็นผลจากเรื่องของความเครียดทั้งหมดเลยครับใครที่เครียดอยู่ตอนนี้นะครับอย่าเก็บเรื่องเครียดๆไว้ที่ตัวคนเดียวนะครับพยายามมีที่ระบายมีเพื่อนคุยนะครับและนี่คือ Interpharma นัดหมอนะครับถ้าใครมีคำถามนะฮะอยากรู้เรื่องเกร็ดความรู้เรื่องสุขภาพนะแบบเบาๆแบบหนักๆก็ได้พิมพ์คำถามเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวทีมงานเนี่ยจะเอาคำถามนี้มาให้หมอดูนะครับหมอก็จะพยายามค่อยๆเลือกเอาคอนเทนต์เรื่องเอาคำถามที่น่าสนใจแล้วก็ค่อยๆมาเล่าขยายความให้นะครับ